เร็วพร้อมเอาเริ่มมาเริ่ม
พอเริ่มเริ่มสามสี่ วี
หนึ่งสอง
สวัสดีครับสวัสดีคุณที่รักทุกท่านนะฮะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับผมดีเจบ้าน้อยนะครับแล้วก็
มุกหมวย
อ่าวันนี้คือ
มาเป็นตัวแบบไงเป็นมารีวิวให้ดูว่าแบบเฮ้ยเสื้อนี้แม่งน่าใส่เออดูดูจากดูจากมัน เดี๋ยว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 กลับกลับมาคุณกลับมา อันนี้อันนี้คืออะไร
ขอบคุณ ข้าวหลามหนองมนครับผม เก็บตุนเสบียงไว้กินพรุ่งนี้เช้าครับ
สวย
เออสภาพเหมือนฟัดกับหมาข้างซอยมา
ใครอยากได้นะถ้าใครอยากได้อยากใส่แล้วแบบน่ารักมุ้งมิ้งเหมือนเราอย่างนี้แล้วก็สั่งมาได้เราจะทิ้งข้อมูลไว้นะ
ครับผมก็ทิ้งข้อมูลไว้ข้างล่างเลยนะครับ
อย่าลืมเสื้ออย่าลืมเราฝากเสื้อ
อย่าลืมเราฝากเสื้อ
ไม่เหมือนใครเออไม่เหมือนใครด้วย
ไม่เหมือนใครด้วย
ไม่มีใครเหมือน
ไม่มีใครเหมือนด้วย
แล้วใส่แบบมันก็ไม่มีใครเหมือนเหมือนกัน
ไม่มีใครเหมือนโอเคครับติดต่อมาได้นะครับผมมีหลากหลายสีนะฮะราคาไม่แพงนะครับผมเสื้อนี้ฝากไปด้วยนะฮะ ครับผมโอเคไปเล่นโกแนวนั่งเดินตามเดินตาม
พอก่อนไหมล่ะปิด